สวัสดีค่ะ วันนี้มาอัปเดตราคาทองเปิดตลาดเช้าวันที่ สิบหก มกราคม สองห้าหกสี่ นะคะ ซึ่งราคาทองวันนี้นะคะ มีการปรับแล้วหนึ่งครั้งนะคะ ปรับลดลงรวมอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ บาทค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูราคาทองกันเลยนะคะ ก่อนที่จะไปดูฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม หรือกด Subscribe ด้วยนะคะ
ค่ะ ราคาทองตามประกาศสมาคมค้าทองณเวลา เก้านาฬิกาสิบนาทีครั้งที่หนึ่งนะคะ ราคาทองแท่ง เก้าสิบหกจุดห้า ขายออกอยู่ที่ สองหมื่นหกพันหนึ่งร้อย บาท รับซื้ออยู่ที่ สองหมื่นหกพัน บาท ส่วนทองรูปพรรณ เก้าสิบหกจุดห้า นะคะ ขายออกอยู่ที่ สองหมื่นหกพันหกร้อย บาท รับซื้ออยู่ที่ สองหมื่นห้าพันห้าร้อยยี่สิบเก้า บาท สี่สิบสี่ สตางค์ค่ะ ในส่วนของ spot gold เมื่อคืนนะคะ มีการปรับลดลงถึง ยี่สิบ ดอลลาร์ต่อออนซ์เลยทีเดียวค่ะ เนื่องจากค่าเงินของสหรัฐมีการแข็งค่าขึ้นนะคะ จึงกดราคาทองให้ต่ำลงค่ะ และ spot gold ล่าสุดอยู่ที่ หนึ่งแปดสองแปดจุดหกศูนย์ ดอลลาร์ค่ะ ส่วนทองคำโลกนะคะ ล่าสุดอยู่ที่ หนึ่งแปดสองแปดจุดห้าแปดหก ดอลลาร์ต่อออนซ์ค่ะ ปรับลดลงแรงอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าหกเปอร์เซ็นต์ ค่ะ และค่าเงินบาทนะคะ ล่าสุดอยู่ที่ สามสิบจุดศูนย์หกเจ็ด ค่ะ บวกขึ้นอยู่ที่ ศูนย์จุดสามหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
มาดูกันต่อในส่วนของราคาทองรูปพรรณนะคะ ก็จะมีทองครึ่งสลึง หนึ่งสลึง สองสลึง หรือ ห้าสิบตังค์ แล้วก็ หนึ่งบาทนะคะ ราคานี้ยังไม่รวมค่ากำเหน็จนะคะ ซึ่งค่ากำเหน็จของแต่ละร้านจะแตกต่างกันออกไป ขึ้นอยู่กับรุ่นและก็น้ำหนักต่อกรัมของราคาทองแต่ละชนิดนะคะ
ดูกันต่อในราคาทองออสลิส ฮั่วเซ่งเฮง แล้วก็แม่ทองสุกกันเลยค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์สมาคมค้าทอง และราคาทองคำ ดอทคอม ค่ะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe หรือกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจและจะไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ